อ่าก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน สำหรับนี้เราก็มารับฟังคำบรรยายธรรมะก้อมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเพื่อที่จะเป็นธรรมะ จันลงใจ คือกับญาติโยมทุกท่าน ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตลอดสามเดือนนี้ สำหรับนี้เราก็จะได้มาตอบคำถามที่เจ้าบ้านได้ถามมาว่าพระอาจารย์ครับ เทศในช่วงเทศกาลแบบนี้สถานการณ์แบบเนี้ย การทำบุญเนี่ยเราจะทำบุญอย่างใดให้ได้อานิสงส์นักอานิสงส์หลาย สำหรับพระอาจารย์ก็ มีโอกาส ได้ไปศึกษาแล้วก็ได้มาฟังธรรมจากพระอาจารย์หลายๆท่านก็จะได้ประมวลรวมกัน มาตอบคำถามให้กับญาติโยมในคำถามนี้เพื่อได้รับรู้ สำหรับเรื่องการทำบุญอย่างใดให้ได้อานิสงส์นักเนี่ยก็จะมีตัวอย่างมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาละ ไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ่นได้ เทศนาเองก็ดีหรือพระสาวกได้เทศก็ดีแต่วันนี้พระอาจารย์ก็จะได้มา นำเสนอตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งให้กับญาติโยมได้รับรู้และก็รับฟังว่าการทำบุญเนี่ย แม้ทำบุญน้อยนิดแต่ได้อานิสงส์มากนะ ทำกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะลองดูว่าสมัยพุทธกาลในการทำบุญแม่เพียงน้อยนิดเนี่ย อานิสงส์หนักๆเปิ่นทำกันจะได้ มีสมัยหนึ่งมีสมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรยายว่า มี เทพบุตรคนหนึ่งชื่อ อังคุละ อังคุละเทพบุตรเป็นเทพบุตร ที่ในสมัยยังคนเนี่ยยังเป็นคนเนี่ยเปิ่นทำบุญมันนักขนาดนักขนาดไหน นักขนาดที่ว่า ทุกทุกวันเนี่ย เปิ่นจะตั้งลงทานเนี่ยลงฉันลงใจเนี่ยคือกับยาจกวาริพกพเนจรอย่างต่างๆเนี่ย จำนวนแปดสิบโลงทานด้วยกัน และทุกๆวันเนี่ยเปิ่นจะฮือ ทานเนี่ยในปริมาณที่นัก ก็คือประมาณ หกหมื่น เล่มเกวียน ในตำราเปิ่นว่าอาจารย์ หกหมื่น เล่มเกวียนวันหนึ่งเปิ่นถวายเข้าถึง หกหมื่น เล่มเกวียน ตั้งลงทานลงหุงลง ลงทานอย่างเนี้ย เพื่อที่จะฮื้อทานเนี่ย ความยาวแต่ละตีเนี่ยสิบสองโยชน์ โยชน์หนึ่งก็เท่ากับสิบหกกิโลแต่นั่นสิบหกคูณสิบสองเข้าไปเพราะว่าลงทานมันมีความยาวตัวฮื้อ แต่ลงทานทั้งหมดในใจปอครัวถึง สามพัน คน สามพัน คนในปอครัวนี่คือแรงงานหนุ่มๆยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย เปิ่นใจแรงงานถึง สามพัน คน แล้วก็ใจแรงงานคนที่จะมาแจกจ่ายอาหารอย่างครับ มามาแจกจ่าย ประกอบอะไรอย่างแจกจ่ายประกอบกับข้าวกับปลาแจกจ่ายให้ครับ คน พเนจรคนบ่มีบ้านอย่างเนี้ย รวมทั้งหมด หกหมื่น คน แถมบ่พอ ยังหา สาวๆอ่าสาวๆที่ยังมีพละกำลังที่ยังยังเป็นสาวแรกรุ่นเนี่ย จำนวนถึง สามพัน สามพัน คน หรือว่า อ่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนโดยประมาณ ปฏิบัติพัดวีวาดิโภคพเนจรที่มารับภัตตาหารเนี่ย ทุกทุกวันทำแบบเนี้ยเรื่อยมา ตลอดระยะเวลา สองหมื่น ปีในโลกมนุษย์ ทำแบบนี้จนหมดอายุไขแล้วเมื่อละสังขารกายโลกไปแล้วเนี่ยก็ไปเกิดบนสวรรค์ แต่แหมคนหนึ่งอ่าแหมคนหนึ่ง แหมคนหนึ่ง มีคนมีนามว่าอินทกะเทพบุตรอ่า มีเทพบุตรคนหนึ่งชื่อว่าอินทกะเทพบุตร ก็เป็นเทพบุตรคนหนึ่งนะว่าสมัยยังคนเนี่ย เปิ่นเกิดในตระกูลพราหมณ์ แต่ว่าเป็นตระกูลพราหมณ์ที่ ฐานะทางการ อ่าฐานะทางบ้านบ่ค่อยดี อ่าเป็นพราหมณ์ที่ ยากจน ซึ่งจะบ่มีวัตถุทานที่ สะที่สวยงามและประณีตเท่าใด แต่ว่ามีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา วันหนึ่งอ่าวันหนึ่งเนาะ เปิดหันพระอนุรุทธะเถระเนี่ยซึ่งเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเดินผ่านกายหน้าบ้านไปเนี่ย เปิดก็มีความศรัทธา แต่บังเอิญว่าในบ้านของเปิ่นเนี่ย บ้านของอินทกะฟาร์มเนี่ย บ่บ่มีวัตถุอ่าบ่มีไทยธรรม บ่มีสิ่งของที่ประณีตถวายแต่ว่ามีความศรัทธาเลื่อมใส ก็เลยนิมนต์รับ รับบิณฑบาต เมื่อพระอนุรุทธะเถระเปิ่นรับ รับบิณฑบาตเนี่ย อินทกะพราหมณ์อ่ะเปิ่นก็ได้ถวายข้าวเป็นหนึ่งทัพพี ข้าวสวยเปล่าๆเลยบ่มีอะไรอย่างเลย ถวายแค่หนึ่งทัพพีมาเนาะ แต่ข้าวหนึ่งทัพพีเนี่ยอานิสงส์มันหนักเพราะว่าอินทกะ พราหมณ์เนี่ย เปิ่นได้ถวายข้าว แก่พระอริยบุคคล ก็คือ พระอนุรุทธะสิ่งท่านน่ะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เรียบร้อยแล้ว ด้วยอานิสงส์ของการถวายทานครั้งเนี้ย แค่เข้าหนึ่งทัพพีเนี่ย เมื่อสิ้นอายุไขแล้วอินทกะเทพบุตรเนี่ยก็ได้ ละกายมนุษย์เสร็จก็ไปเกิดไปเป็นเทวดาเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมามาว่าอานิสงส์ของการถวายทานของท่านสองคนเนี่ยคนหนึ่งถวายทานมากมายมหาศาลเนี่ยวันละหกหมื่นเล่มเกวียนเนี่ย ลงทานยาวโอ้โหสิบสองโยชน์เลย ถวายแบบนี้ตลอดระยะเวลาแค่สองถึงสองหมื่นปีอะ ทำทุกวันบ่ขาด กับอินทกะ พราหมณ์เนี่ยทำบุญแค่เข้าทัพพีเดียวเนี่ย อานิสงส์มันต่างกันขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราลองมาฟังกัน เมื่อครั้งถึงเวลา ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ่นจะเสด็จขึ้นไปเทศนาที่ บนเทวโลกบนเทวโลก เทวดาต่างๆเนี่ยพอฮู้ข่าวแล้วมารวมตัวกันที่เทวสภาเพื่อรับฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ปรากฏว่า อังกุละเทพบุตรนะอังกุละเทพบุตรเนี่ย ที่อดีตเป็นอังกุละเป็นพ่อค้าอังกุละในอดีตที่เพิ่นได้เสียชีวิตมาทำบุญทำทานมากมายมหาศาล ปรากฏว่าทราบข่าวกับมันนั่งก็เลย เทวสภาเนี่ย พระพุทธเจ้ามันเสด็จมาเนี่ยอังกุละเทพบุตรเนี่ย มาก่อนเลย มาก่อนเลยเพื่อจะมารอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วปรากฏว่าเมื่ออังกุละเทพบุตรมาแล้วเนี่ย เวลาล่วงเลยผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเทวเทวดารูปอื่นตนอื่นก็ เข้ามาในเทวสภาเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าอินทกะเทพบุตรกลับมาอ่าหลังๆอินอินทกะเทพบุตรกลับมา มาก่อนเหมือนกัน มาพร้อมๆกันกับอังกุละเทพบุตรเนาะ ปรากฏว่า ในระหว่างที่เทวดาตนอื่นๆเนี่ยเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย อังกุละเทพบุตรเนี่ยเดิมทีหนังตั้งหน้าเนี่ย ด้วยอานิสงส์แห่งบุญเนี่ยที่เปิ้นทำมาเนี่ยปรากฏว่าเทวดารูปอื่นเนี่ยก็มียศนักซักใหญ่และบุญหลายกว่าบุญหนักกว่า เปิ้นก็มาอยู่ตั้งหน้าติ๊กๆส่วนอังกุละเทพบุตรเนี่ยทำบุญหนักแต่ แต่ว่าก็ก่อยล่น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 ลงไปตั้งหลังพุ่นจนสุดท้ายพระพุทธเจ้ามันจะเสด็จมา อินทกะเทพบุตรยังนั่งอยู่ที่เก่าอยู่ คนที่ถวายเข้าเพียงทัพพีเดียวเนี่ยนะยังนั่งอยู่ที่เก่า แต่ว่าอังกุละเทพบุตรเนี่ย ถอยหลังไปอยู่ปูนท้ายเทวสภาปูน ห่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิบสองโยชน์เลยทีเดียว สิบสองโยชน์กับคูณสิบหกกิโลเข้าไป ว่าห่างไกลขนาดไหน แล้วแปลกใจไหมเอ่ยว่าเอ๊ะคนที่ทำบุญทำทานเนี่ยวันหนึ่งอ่ะหกหมื่นเล่มเกวียนเนี่ยกับคนที่ถวายเข้าอ่ะ เพียงแค่ทัพพีเดียวตลอดชีวิตเนี่ย ทำไมอานิสงส์มันต่างกันขนาดนั้น อ่ะทีนี้เราลองมาฟังว่า อังกุละเทพบุตรเนี่ยตอนที่ทำบุญทำทานเนี่ย ตอนที่ให้ทานเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเปิ่นจะให้ทานกับ ยาจก หรือว่าคนไร้บ้านในต่างๆที่มาจากต่างที่ต่างแดนเนี่ย ฮือเข้ากับผู้บ่มีศีล ทำทานกับปุถุชนทั่วไป บ่แม่นพระอริย สาวกบ่แม่นพระ อริยบุคคล อานิสงส์แห่งบุญมันจึงน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับอินทกะเทพบุตรแล้วเปิ่นถวายเข้าเพียงแค่ทัพพีเดียวแก่พระอนุรุทธะซึ่งเป็น พระ เป็นพระอรหันต์ เป็นพระ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็ได้ยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ด้านใดด้านหนึ่งในพระพุทธศาสนาเลยทีเดียว อานิสงส์มันจึงบังเกิดตีมากมายมากกว่าอังกุละเทพบุตร ตีฮื้อทานทั่วไป ส่วนทานตีฮื้อเหมือนกัน อินอังกุละเทพบุตรเปิ่นก็ฮื้อทานด้วยความปลื้มปิติเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า อินทกะเทพบุตรเนี่ย เวลาเปิ่นถวายแล้วเปิ่นมีความปลื้มมากกว่าคือ มี ทรัพย์สมบัติที่ประณีตที่สุดละคือดีที่สุดละในณเวลานั้นๆของเขาอะ ก็คือข้าวสวยอะ เปิ่นก็ยังเสียสละ ข้าวเพียงหนึ่งมื้อเนี่ยหรือเพียงหนึ่งทัพพีเนี่ย ที่ประณีตที่สุดละฮือกับพระอนุรุทธะ ซึ่งฮือด้วยความเลื่อมใส อานิสงส์มันจึงบังเกิดมาก และนั่นจึงอยากจะบอกให้ญาติโยมได้รับทราบว่าการทำบุญในช่วงเศรษฐการ ในช่วง การทำบุญในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดก็ดี หรือว่าเศรษฐกิจที่มันยังบ่เอื้ออำนวยต่อการทำบุญในปริมาณที่มากหรือว่าจำนวนมากก็ดี พระอาจารย์ก็จะบอกว่าการทำบุญเนี่ย มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณ แต่การทำบุญติดดีเนี่ย ที่ได้อานิสงส์มากเนี่ยมันขึ้นอยู่ ปัจจัยสามอย่าง ปัจจัยนั้นประกอบด้วยหนึ่ง หนึ่ง ความเลื่อมใสของเขา เขาให้ทานด้วยความเลื่อมใสมากน้อยเพียงไรยิ่งมีความเลื่อมใสอ่ะ และมีความปลื้มปิติจะให้ทานมากแค่ไหนอ่ะอานิสงส์ก็จะหนักขนาดนั้น สอง วัตถุทานที่เขาจะถวายน่ะ มันมีความประณีต ขนาดไหน และมันบริสุทธิ์ขนาดไหน ถ้าไปลักไปขโมยเขามา แล้วมาฮื้อทานกับเขานะมันก็เป็นบุญผลบาป อานิสงส์มันก็จะน้อย แต่ว่าถ้าวัตถุทานหรือว่าสิ่งที่เขาจะถวายนะมันได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราก็ดี ได้มาด้วยความตั้งใจได้มาด้วย ประกอบมาด้วยมือของเขาเนี่ยน้ำพักน้ำแรงเนี่ย เมื่อเรานำไปถวายแล้วอานิสงส์มันก็จะบังเกิดขึ้นมากกว่ากัน และสุดท้ายก็คือ เมื่อ เจตนาเราบริสุทธิ์ละเรามีความศรัทธาละ วัตถุทานเราบริสุทธิ์ละ แต่ถ้าเราขาดสิ่งสุดท้ายนี้ไปอ่ะ อานิสงส์มันก็จะน้อยนั่นก็คือบุคคลผู้รับ หรือบุคคลผู้ที่เราให้ทานเนี่ย มีความบริสุทธิ์แค่ไหน ถ้ามีความบริสุทธิ์น้อยอานิสงส์มันก็จะน้อยเหมือนกับอังกุละเทพบุตรนั่นเนาะ เพราะอย่าง คนบ่มีศีลบ่มีธรรม เอาฮื้อทานไป อานิสงส์ก็จะน้อย เพราะว่าเปิ้นเอาไปกิน เมื่อเอา ทานที่เฮาฮื้อไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่บ่ดีทางที่บ่ชอบเนี่ย วัตถุประสงค์ที่เฮาฮื้อไปอ่ะมันก็จะ บ่ตรง จะตรงกันข้ามว่าคันเฮาฮื้อทานกับ คนที่บริสุทธิ์ คนที่ มีศีลมีธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เหมือนได้หูทำหูอย่างแล้วนำไปสอนเอ็ดสอนเจ้าบ้านแห่งติ๊กๆเนี่ย อานิสงส์มันก็จะหนักกว่าเห็น ก็เหมือนกับอินทกาเทพบุตรที่ฮื้อทานเพียงแค่ทับเข้าสวยแค่ทัพพีเดียวเนี่ย เมื่อเกิดไปพบชาติใหม่แล้วเนี่ย ไปอยู่ท่ามกลางเทวสภาและบ่มีภัยเลยที่จะมีรัศมีสว่างไสวเต่าเปิ้น ทานถูกเนื้อนาบุญ ถูกทักขิไณยบุคคลอานิสงส์มันจึงหนัก ดังนั้นเทศกาลเข้าพรรษา จึงเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่จะให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาสั้นๆเนี่ยแค่สามเดือนเนี่ย เพราะว่าเป็นเทศกาลที่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเนี่ยจะมีโอกาสได้ ฝึกตน ฝึกตน แล้วก็อบรมตนเองเนี่ยอย่างเต็มที่เพราะว่าตลอดเข้าพรรษาเนี่ยพระพุทธเจ้าบนบัญญัติให้ต้องจำพรรษาอยู่ณอาวาสใดอาวาสหนึ่ง บ่ฮื้อเที่ยวไปไหนถ้าบ่มีเหตุอันจำเป็น นั่นก็หมายความว่าในระยะระยะเวลาหนึ่งพรรษาเนี่ย พระสงฆ์องค์นี้ต้องอยู่ในวัด เพื่อที่จะ นั่งปฏิบัติธรรม ทำ ทำจิตทำใจทำตัวเนี่ย สะอาดให้บริสุทธิ์เต็มที่เพื่อที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญจากพระนิพพาน บางทีมีพระอาจารย์องค์ไหนก็ได้บางบันแน่ภาษานี้พระสงฆ์องค์เณรองค์ใดองค์หนึ่งอาจจะสามารถเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าก็ได้ ญาติโยมอาจจะได้มีโอกาสได้ไปถวายภัตตาหารหรือถวายทาน ตรงกับท่านก็ได้บุญก็จะได้บังเกิดขึ้นเต็มที่ ดังนั้นช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้ การให้ทาน แม้เพียงน้อยนิดอานิสงส์ก็จะทับทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ธรรมะก้อม กับเทศกาลเข้าพรรษา ในเรื่องหัวข้อของการให้ทาน ซึ่งเป็นหัวข้อแรก ก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อน เราโอกาสหน้าต่อไปเราก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องของหัวข้อต่อไปในเรื่องของการ การ รักษาศีลและการเจริญสมาธิภาวนาซึ่งเป็นหัวข้อธรรมพื้นฐานที่ เจ้าบ้าน หรือฆราวาสของเขาเนี่ยจะได้ศึกษาและก็นำไปปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นทางลัด ในการ เอาตัวเก่า โพ้นสู่วัฏสงสาร เพื่อที่เข้าพระนิพพานจะได้บ่เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายบ่ต้องมาทรมาน ในเรื่องการหาหากินทำมาหากินอย่างแฮม เข้าไปอยู่พระนิพพาน หมดห่วงเวรหมดห่วงกรรม กันในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้พระอาจารย์และทีมงานก็ขอเจริญพรและก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้รับฟังธรรมะก้อมๆช่วงเทศกาลเข้าพรรษาในวันนี้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร